Cheers มีเจ็ดสีเจ็ดรส อร่อย พีชค่ะ ตาปือละตาปือละ
ตาปือ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนนะคะ มาพบกับพลอยชวนหิวในเมนูนะคะ เมี่ยงปลาเผากับหมูนึ่งค่ะ แล้วเราก็จะมาทานกับ soju คำแรกกันก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นเมี่ยงปลาเผา รสชาตินี่คือชั้นเลิศเลยนะคะ น้ำจิ้มไปเลย มีเจ็ดสีเจ็ดรส อร่อย พีชค่ะ เลิกงานยามเย็นเนี่ยก็ต้องแบบหมูนึ่งนะ หมูนึ่งมะนาวอย่างเงี้ย มา หมูนึ่งมะนาว เชียส น้ำจิ้ม เส้นขนมจีน อืม อืม เมี่ยงปลาเผาคือสุด คุณผู้ชมเข้ามาก นะคะ แล้วก็นี่ เมี่ยงปลาเผากับน้ำจิ้ม ใส่น้ำจิ้มนะ หมูสามชั้นติดมันคือที่หนึ่ง เนี่ยน้ำจิ้ม วางหมู กลุ่ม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  ตาปือละตาปือละ
ตาปือ
หมูสามชั้นนะ ต้องบอกว่าเข้ากับ soju มาก นะ มันเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด เมี่ยงเลย จอยอ่ะ จอยมากคุณผู้ชม คือถ้าไม่ชอบกินมันแล้วก็แบบเอาแบบตัดให้มันติดมันนิดเดียวก็พอนะคะ ที่สุด มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองเทสกันนะคะว่าใส่ลงไปในน้ำแข็งแล้วรสชาติจะเป็นยังไงต้องบอกก่อนว่ามีถึงเจ็ดรสด้วยกันนะคะ แต่วันนี้ฉันจะขอชิมพีชให้ดูก่อนแล้วกันนะคะ มันเป็นน้ำใสๆสีขาว อืม ดีมากคุณผู้ชม เดี๋ยวจะกินรสองุ่นให้ดูนะ สตรอเบอรี่ฉันเคยกินอันนี้อร่อย มียาคู รสไม้ไผ่นะคะ แบมบู เนี่ยอันนี้องุ่นเขียวนะ แล้วก็มีอันนี้น่าจะเป็นทับทิมไหม ทับทิมหรือส้มนะ เก็บเก็บฟรุต นะคะ เก็บฟรุต ขอลอง ตัวนี้เป็นรสดูดิ รูปยาคูอ่ะน่ากินมาก ชิม อืม ยาคูอร่อยมาก โอเค สองขวดเลยวันนี้ ชื่นใจ คือกินเย็นๆคือชื่นใจมากคุณผู้ชม คุณผู้ชมต้องบอกว่าต้องกิน รสนี้นะคะ เป็นรส มันเป็นรูปขวดยาคูแต่เขาเขียนว่าโยเกิร์ต อร่อย ไปแช่เย็นคือใช่เลย อ่ะ ยาคู พีช อันนี้ก็อร่อย พีชก็อร่อย อร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ โอเค สำหรับวันนี้ขอลาไปกินต่อนะคะ คือแบบฟินมากค่ะคุณผู้ชม บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับพลอยด้วยนะคะ กดติดตามให้กับพลอยด้วยเนาะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ